สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหาเกี่ยวข้าวนะคะ มื้อนี้ก็เอารถลงเกี่ยวข้าวนะคะ พี่น้องก็เอางัวออกผูกข้างนอกนะคะ หม้องที่เพิ่นเกี่ยวออกไปแล้วนะคะ งัวพื้นบ้านเลี้ยงง่ายนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะพามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ งัวนะคะเอาออกล่ามออกผูกข้างนอกนะคะ รถเกี่ยวข้าวก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ พี่น้อง หาเล็มหญ้าดีนะคะ ปล่อยหากินตามอัธยาศัยนะคะ พี่น้องงัวพื้นบ้าน ของ แม่ก้อยนะคะ ช่องแม่กันยาวัวซิ่งนะคะ พี่น้อง ก็หายไปหลายมือนะคะ เพราะว่ายุ่งยากกับ เกี่ยวข้าวอยู่นะคะ พี่น้องตากข้าวตากน้ำนะคะ งัวกะ เอาออกกินหญ้าในช่วง นี้ไปก่อนนะคะ ออกกินหญ้าในเงินหน้าก่อนนะคะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวออกแล้วนะคะกะ ง่ายสิได้ปล่อยหากินตามประสาของเพิ่นนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เพราะว่ามันมันแดดนะคะ ก้อยก็อาจจะบ่ได้ย่างพาไปเบิ่งไกลๆตัวงัวนะคะ พี่น้องงัวก็ย้ายไป ผูกไปในทุ่งนานี่นะคะ พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เอารถมาลงเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ธรรมชาตินะคะ บรรยากาศดีนะคะ พี่น้อง แต่ว่าแดดแรงนะคะ พี่น้อง ส่วนงัวนี่ก็จะอยู่ติดกับสวนยางนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกับหาเลี้ยมหญ้าของเพิ่นกินหากินเองนะคะ พี่น้องบ่ต้องยากนำเพิ่นบ่ได้เกี่ยวให้นะคะ พี่น้อง เพราะว่า เขาก็เกี่ยวออกแล้วแล้วแต่เพิ่นจะหากินนะคะ พี่น้อง กะ บ่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ เพราะว่า ยุงในตากข้าวนะคะ เกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วนะคะ พี่น้อง แต่ว่ากะเอารถลงเกี่ยวนั่นล่ะพี่น้อง มื้อนี้ว่างกะได้ถ่ายให้เบิ่งนะคะ บรรยากาศชาวไร่ชาวนานะคะ เกษตรกรนะคะ เลี้ยงงัวนะคะ พี่น้องงัวพื้นบ้าน กับงัวแม่พันธุ์นะคะ นะคะรถเกี่ยว วันนี้เอารถมาลงนะคะ อยู่ฝั่งนั้นก็เป็นงัวนะคะ พี่น้องสุดท้ายก็ฝากกดติดตามช่องแม่กันยาวัวซิ่งนำแน่เด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ หลังจากตากข้าวตากน้ำแล้วก็จะได้มาเฮ็ดคลิป ใหม่ต่อนะคะ พี่น้องช่วงนี้ก็ยุ่งๆจักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ